ผมบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่แพ้อาบูเลยครับรอกเบสรุ่นโอโมโต้ชิปเที่ยวนี้มีออกมาใหม่สี่สีเลยนะครับ ด้วยรอบอัตราทดอยู่ประมาณ ห้าจุดสาม ต่อหนึ่ง นักตกปลาสามารถเล่นได้สนุกไม่สูงไปไม่ต่ำไปกำลังดี ไม่ว่าคุณจะไปตกปลาหน้าดิน ตกสวายแข่ง เอาไปตกทะเลตกข้างเรือ ตกลอยอินทรีตกปลาสากเนี้ย เสียงก็เป็นเสียงสปริงนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขามีอยู่ที่ spool เห็นไหมครับ สลักลายเพื่อกันสาย พี อี หรือสาย N หมุนตามนะครับเนี่ยผ้าเบรกเป็น เอช ที ถึงสามชั้นนะครับ นี่คือจุดไฮไลท์ของเขา
แล้วในเร็วๆนี้จะมีรอกโอโมโต้ชิปสีใหม่เป็น limited เลยนะครับ สีนี้เป็นสีรุ้งทั้งตัวเป็นสีพิเศษ มีจำนวนจำกัดสินค้ามีมาล็อตเดียวแล้วก็จะหมดเลยเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมเฮียคองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องรอกเบส นั่นก็คือรอกเบสรุ่นโอโมโต้ชิปผมเกริ่นก่อนนะครับว่ารอกโอโมโต้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว ผมยังไม่ทันได้รีวิวเลย ของก็หมดแล้ว เที่ยวนี้มีออกมาใหม่สี่สีเลยนะครับ มีสีม่วง สีแดงนะครับ สีส้ม แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วที่ลูกค้าถามกันมาอยู่แรกๆว่าเออไม่ใช่ป้ายทองเหรอครับ ป้ายทองเนี่ยนะครับจะบอกว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วที่ออกมาหลายปีก่อนเนี่ยครับจะต้องเป็นโลโก้ดำนะครับไม่ใช่ป้ายทอง มันขึ้นอยู่กับตัวแทนที่ผลิตออกมาว่าเป็นรุ่นไหนจะต้องใช้โลโก้แบบไหน แต่เดี๋ยวนี้จะต้องเป็นป้ายดำหมดนะครับไม่มีป้ายทองแล้วรอกตัวนี้นะครับมันเป็นรอกตลาดนักตกปลาที่ชอบเล่นรอกเบสนิยมกัน ราคาก็เหมาะสมระบบรอกตัวนี้ดีมากนะครับ ตัวนี้จะประกอบด้วยลูกปืนสองบวกหนึ่งเฟืองจะเป็นเฟืองทองเหลือง สามารถเล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะไปตกปลาหน้าดิน ตกสวายแข่ง เอาไปตกทะเลตกข้างเรือ ตกลอยอินทรีตกปลาสากเนี้ยรอกตัวนี้เหมาะสมเลยนะครับด้วยรอบอัตราทดอยู่ประมาณ ห้าจุดสาม ต่อหนึ่ง นักตกปลาสามารถเล่นได้สนุกไม่สูงไปไม่ต่ำไปกำลังดีนะครับ รหัสของรอกตัวนี้ใช้คำว่าชิป หกพัน หกพัน ก็คือหมุนขวา ถ้า หกพันหนึ่ง ก็คือหมุนซ้ายนะครับ มีด้วยกันสองรุ่นคือหมุนขวากับหมุนซ้ายง่ายๆ มีทั้งหมดสี่สีครับสำหรับรอกโอโมโต้ชิปในราคา สองพัน กว่าบาท มันก็ยังมีรอกที่ในราคาถูกกว่าในราคาพันกลางๆ หรือพันต้นๆ หรือไม่ถึงพันในรูปแบบทรงเดียวกันนะครับ มันมีข้อแตกต่างกันตรงไหนครับสำหรับรอกพันกว่าบาทกับ สองพัน กว่าบาท มันก็จะแตกต่างกันในวัสดุและอุปกรณ์ภายในของรอกตัวนี้ แต่ยังไม่ใช่เท่านั้นสำหรับรอกโอโมโต้ชิป สองพัน กว่าบาท มันยังมีรอกเหนือกว่านั้นในราคา สี่ห้าพัน ถึง เจ็ดแปดพัน ถึงหมื่นนะครับ เช่นเป็นพวกรอกประเภทรอกอาบูนซึ่งเป็นรอกแพงๆ ถ้าคุณมีงบถึงโอเค คุณก็ไปเล่นรอกพวกอาบูกาเซีย พวกล็อกเก็ตล็อกเก็ตโคมได้นะครับ อันนั้นน่ะเป็นรอกในตำนานแล้ว แต่สำหรับลูกค้าที่มีงบพอสมควรที่อยากจะจับต้องได้ ผมมาแนะนำตัวนี้เลยครับโอโมโต้ชิปในราคา สองพัน กว่าบาท ผมบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่แพ้อาบูเลยครับ เดี๋ยวไปดูคลิปผ่ารอกกันเลยครับ ว่าภายในดียังไงครับ ครับเดี๋ยวมาชมการผ่ารอกเบสของโอโมโต้รุ่นชิปกันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูภายในเลยนะครับโอเคข้างในจะมีน้ำมันมีประแจแล้วก็มีเม็ดหน่วงเม็ดลาแถมให้นะครับโอเคลองมาดูกันเลยนะครับเริ่มจากด้านเสียงก่อนนะครับเสียงก็เป็นเสียงสปริงนะครับตัวนี้เป็นเสียงสปริง มาดูครับ spool นะครับมีลูกปืนในแกน spool นะครับหนึ่งลูกนะครับ มีเฟืองกรีดเสียงดูนะมีลูกปืนในเฟืองกรีดเสียงอีกด้านหนึ่งอีกหนึ่งลูกนะครับสองลูกนะครับอยู่ด้านนี้นี่ครับแกนตัวหนอนนะครับโดยการผลักออกนี้เปิดออกมานะครับแล้วก็ถอดเขาไฟออก อ่านี่คือเขาไฟนะครับแล้วก็ดึงแกนออกมาเลย นี่คือแกนตัวหนอนนะครับลายไกด์แล้วก็ปอกลักษณะจะเหมือนพวกรอกอาบูในราคาแพงๆเลยนะครับน่าจะตัวเดียวกันเลยไม่ว่าเป็นเฟืองทดระบบการเตะเสียงเหมือนกับอาบูเลยแต่ตัวนี้จุดเด่นของเขามีอยู่ที่ spool เห็นไหมครับสลักลายเพื่อกันสาย พี อี หรือสาย N หมุนตามนะครับเนี่ยเขาทำมาออกแบบมาค่อนข้างดีอ่าเราถอดมาก็จะเห็นมือหมุนนะครับเจาะรูลดน้ำหนักเพื่อความสวยงามมือจับเป็นยางนะครับยางแบนอีกด้านหนึ่งก็จะถ่วงน้ำหนักเพื่อให้ balance star drag เป็นดาว star drag เนี่ยเป็นแฉกห้าแฉกนะครับ นะมาแล้วครับตัวนี้ว้าวข้างในแกนทองเหลืองนะครับประกอบด้วยลูกปืนทางเดียวนะครับจะล็อกอยู่ติดกับฝาเลยนะครับตัวนี้นี่ลูกปืนทางเดียวจะอยู่ในนี้นะครับเนี่ยปืนทางเดียวนะครับจะอยู่ในฝาเลยนะครับข้างในห้องเครื่องนะครับผมคิดว่าเป็นรอกอาบูซะอีกข้อดีของรอกตัวนี้นอกจากจะมีลูกปืนทางเดียวกันตีกลับแล้วเขายังเสริมนกกระจอกเพื่อป้องกันการคายการอัดปลาหนักๆแล้วถอยหลังนะครับนี่จะมีนกกระจอกเพื่อล็อกกับเฟืองยูอีกหนึ่งชั้นเห็นไหมครับเพื่อมาขบกับตัวเฟืองตัวนี้ชุดยกไม่ได้ต่างอะไรกับอาบูห้องเครื่องไม่ได้ต่างอะไรกับอาบูเลยแกนจะเป็นแกนลอยนะครับเป็นแกนตะเลดเลยครับข้อสำคัญอีกของรอกตัวนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้ครับผ้าเบรกเป็น เอช ที เลยนะครับตัวนี้ประกอบด้วยผ้าเบรกถึงสามชั้นนะครับนี่คือจุดไฮไลท์ของเขากำลังเบรกถือว่าสูงมากเป็นผ้าเบรก เอช ที ถึงสามชั้นนะครับของรอกโอโมโต้โอเคนะครับผมได้ผ่ารอกเนี่ยละเอียดยิบให้ดูแล้วนะครับว่าภายในโอโมโต้เป็นแบบไหนนะครับผมว่าโอเคในราคา สองพัน กว่าบาทผมว่าสุดคุ้มนะครับ
เป็นไงบ้างครับก็ได้ชมคลิปผ่ารอกโอโมโต้ชิปกันไปแล้วนะครับว่าภายในดียังไงคล้ายอาบูไหมผมถือว่าสุดยอดนะครับแล้วในเร็วๆนี้จะมีรอกโอโมโต้ชิปสีใหม่เป็น limited เลยนะครับตรงฝาด้านเสียงนะครับจะมีปั๊มเลยนะครับว่า Limited Edition ปี สอง
พันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังมี part number นะครับ ปั๊มลงที่เฟรมของรอกเลยนะครับ ข้อสำคัญสีนี้เป็นสีรุ้งทั้งตัวเป็นสีพิเศษ มีจำนวนจำกัดใช้ตกปลาได้ปกติหรือใครอยากจะสะสมก็ได้นะครับ สินค้ามีมาล็อตเดียวแล้วก็จะหมดเลยเร็วๆนี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากรอกโอโมโต้ชิฟไว้ด้วยนะครับ ราคาไม่แพง รอกดีมีคุณภาพที่สำคัญเลยนะครับ รอกตัวนี้มีอะไหล่รองรับทุกชิ้นเลยนะครับ ของรอกโอโมโต้ชิฟใครสนใจก็รีบๆหน่อยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดครับ
ฝากนาๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ